อุ๊ย
ว้ายดีมากดีมากโอเค
เป็นกอง
โธ่อย่ารอสิทีคุณจะมองมือเรา
อืม ใช่เดินชมสวนไปเรื่อยๆโอเคเดินสวยๆนะเดินสวยๆไป
สวยๆเดิน
อ้อมหลังผู้ชาย
ไม่มองแล้วฉัน
ไม่มอง
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
โอเคโอเคเอาแค่ตรงนี้
เปลี่ยนไมค์ไม่ทันอ่ะ
เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้ เอาตรงตรงจันไม่มองแล้วจันไม่มอง เดินเดินสวยๆคือแบบว่าพอพอยังไงเดี๋ยวเราจะ feel ได้อยู่แล้วเพราะเสื้อผ้าหน้าผมเรามันจะสวยอยู่แล้วเราก็เดินแบบ
ชมนกชมสวน
ใช่แบบอ่าแต่ไม่ต้องไม่ต้องเดินตรงจังหวะแบบ หรือไม่ต้องเดินเร็วไปเดินช้าๆไม่ต้องจงจังหวะมา มาลองดูไป เดี๋ยวกันนะ อุ้ยเอาใหม่อีกทีนึง
มองนี่แหละฮะ
และเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาเดิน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 เลี้ยวมองสะบัดมือเขาอุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง โธ่อย่าร้องวางมือ ลองดูเรา ใช่นั่นแหละโอเค มองหน้ากันนิดนึงแอบมองหน้ากันแล้วก็ไม่มองไม่สนใจ โอเค ตื่นตื่น
ไม่มองว่าฉันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้หมุนออก
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดัง <coughs> เอาใหม่อีกทีหนึ่งมันไม่ smooth ซ้อมก่อน จันไม่มองจับมือคอยได้จันไม่มองแล้วจันไม่มองจันไม่มองน้องก็ไม่ให้หมุนเลยหมุนเอาใหม่อีกทีหนึ่งทำให้มัน smooth พอ จันไม่มองแล้วจันไม่มองจันไม่มองน้องก็ไม่ให้จันไม่มองแล้วอายอะไรอายแก่ใจเห็นดาวยังจ้องมา
ไม่
ฉันไม่มอง
แล้วฉันไม่มองฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้ฉันไม่มองใช่
อายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้องน้ำเมฆมองหน้ากันน้ำเมฆประทับ
ดาวและดวง
ดารามาหอมหน่อยควันตาเดินมาทางซ้ายมือขวามือ ใช่อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกองมองหน้ากัน
โธ่อย่าลองสิเมื่อท่านมองดูเรา
นั่นแหละดีมาก โอเคไล่ตั้งแต่แรกทีนี้ เน่เน่ ตองโอเคแล้วแต่ตองต้องใส่
feel
ใส่ feel มากกว่านี้
ครับ
ใช่ ไม่ต้องถึง overact แต่เล่นให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงเพราะมันมันยังเห็นไม่ชัด
ครับ
แล้วก็คือผู้ชายมันจะต้องดูดูเหมือน มีอำนาจควบคุมได้นิดนึงอ่ะ
ครับ
คือเป็นต่อเป็นต่อนิดนึงแต่แค่ผู้หญิงเขาก็จะทำเล่นตัวไปอย่างนั้นแต่ของเนเน่สายตานิดนึง ถ้าจะมองไปตรงไหนมองไปตรงนั้นก่อนแล้วค่อยวันนี้สายตาเนเน่ตอนนี้คือ มันไม่มีโฟกัสมันล็อกแรกอ่ะมันล็อกแรกอยู่อ่ามาลองดูนะ
มา
ทีนี้ลองเล่นให้ช้าๆชัดๆทุกอย่างน้ำเมฆประทับดับแล้วดวงดาราอืมมา
ฮัลโหล
นับหนึ่งพอเพลงขึ้นนับหนึ่งถึงห้านิดนึงแล้วค่อยเดินนับหนึ่งถึงห้าในใจ ค่อยเดินออกมาโอเค
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อยู่กับที่
ไม่เอา
เรือดีมาก
ทัน น้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ไปเข้าจู่โจม
จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจ
ดีมาก
อยากให้เธอนี้บอก
นึกนึกเอาแต่ใจ
ดีมากดีมากเกิด
ท่านมองท่าน
อยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้องมองหน้ากันนะเมฆ
มาทับดับแล้วดวงดารา
หยุด
หอมหน่อยควันตา
ลูบมือขึ้นมา
ฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิ
ดีมาก
ไปเป็นกอง
โธ่ อย่ามองสิฉันมองดูเรา
ไปเดิน ได้ใกล้ชิดกันแล้วสวีทกันนิดนึงแต่ก็ยังไม่สนใจกันอยู่ ยืนด้วยกัน
ไม่มองแล้วฉันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้องเมฆประทับดับแล้วดวงดีมาก
หน่อย
ขวัญตา
น้องเอ๋ยอย่ากลัวฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิ
ช้ำไปเป็นกองมองหน้ากันค้างไว้
อย่ามองอย่างนี้มองดูเรา
พาเขาขึ้นมา ใช่ ทีนี้พาขึ้นมานุ่มนวลนิดนึงนะ พาขึ้นมานุ่มนวลใช่
เดิน
ใช่ อ่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่